รีวิว wicked ภาพยนตร์ musical แห่งปีนี้ เนื้อเรื่องย่อเรื่องราวความสัมพันธ์ของเพื่อนรักแม่มดกลินดาและแม่มดเอลฟาบาที่เผยที่มาว่าทำไมเอลฟาบาจึงกลายเป็นแม่มดร้ายร่างสีเขียว โดยเรื่องราวจะเล่าเรื่อยไปถึงการมาของโดโรธีในดินแดนแห่งพ่อมดออซ รีวิวด้านเนื้อเรื่อง wicked ภาพยนตร์ที่อัดแน่นโดย musical แบบหนักหน่วง ผสานกับความสัมพันธ์ที่แข็งแรง นี่คือภาพยนตร์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความแฟนตาซี งานสร้างที่อลังการ การออกแบบและมุมแสงที่สวยวิจิตรมีความหมายแฝงอยู่ในทุกองค์ประกอบ รวมถึงวิธีการนำเสนอเรื่องราวได้อย่างสร้างสรรค์ชวนติดตาม พร้อมๆกับการดำเนินเรื่องราวทั้งหมดด้วยเสียงร้องที่ไพเราะเพราะพริ้งที่ขับร้องออกมา Wicked เต็มไปด้วยบทเพลงมากมาย ที่พรั่งพรูทุกช่วงวินาทีของภาพยนตร์ ตั้งแต่เริ่มจนจบด้วยความพีคถึงขีดสุดในโอสุดท้าย ซึ่งนี่คือสิ่งที่ขับเน้นเรื่องราวให้ดำเนินไปข้างหน้า ด้วยความอิ่มเอิบใจ แม่นยำในการเจาะอารมณ์ และก้าวไปพร้อมความรู้สึกของตัวละครอย่างรวดเร็ว ดังเป็นเสมือนเพลงแทนใจของบรรดาตัวละคร แม้ช่วงแรกอาจยังจูนไม่ติดมากนัก เพราะภาพยนตร์อัดแน่นบทเพลงที่หลากหลาย จนตั้งหลักไม่ถูกในช่วงต้น แต่เมื่อเริ่มคุ้นชิน ก็เพลิดเพลินไปได้อย่างลำนำใจ การบีบคั้นทางความรู้สึกด้วยเสียงเพลง และการแสดงของนักแสดงซินเทียเอริโวในบทเอลฟาบาที่ขับอารมณ์ความรู้สึกออกมาได้อย่างลงตัว ประกอบกับฉากที่ไร้เสียงเพลง และใช้การแสดงนำใจตัวละคร ยิ่งส่งเสริมทำให้ภาพยนตร์ มีบุตรหมายต่อเรื่องราวที่ชัดเจนขึ้น และส่งผลต่อความรู้สึกของผู้ชม จนต้องเสียน้ำตา ผนวกกับการเชื่อมความสัมพันธ์ของเพื่อน ที่นำแสดงโดยอาริอาน่ากรานเดในบทกลินด้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ และเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นได้จนหมดใจของผู้ชม ที่เริ่มหวั่นไหวไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นบนจอภาพยนตร์นับว่าเป็นซีนที่มหัศจรรย์ทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อเลยก็ว่าได้ เพราะนี่คือจุดที่แข็งแกร่ง และเป็นการวางรากฐานของสองตัวละครได้อย่างแยบยลโดยที่ภาพยนตร์ก็ยังสามารถรักษาสิ่งวิเศษระหว่างสองตัวละครนี้ได้จนจบเรื่องเลยทีเดียว เรียกได้ว่าภาพยนตร์สำเร็จในความลึกซึ้งของสองตัวละครที่เป็นแกนสำคัญได้อย่าง perfect ตัวละครอย่างเอลฟาบาก็นำเสนอออกมาได้อย่างน่าสนใจผนวกการสอดแทรกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ ที่มีเรื่องราวที่สะท้อนความดีงาม ในจิตใจของตัวละครได้เป็นอย่างดี รวมถึงตัวละครอย่างกรินดา ที่มอบความตลกบ้าบอสดใส และมีความโดดเด่นได้อย่างเหมาะเจาะในความพอดีพอดีลงตัวมากๆสะบัดผมเก่งเวอร์อย่างชอบ รวมถึงขนตาสะพรึงอันเป็นเอกลักษณ์ ตัวละครอื่นๆภายในเรื่องก็ต่างแสดงได้อย่างดีเยี่ยม แม้บางตัวละครอาจไม่มีช่วงเวลาของตัวเองได้มากนัก แต่นั่นอาจต้องติดตามเรื่องราวของพวกเขาต่อในภาคที่สองของ Wicked ชอบที่ภาพยนตร์ ผนวกเรื่องราวต่างๆธรรมดาสัตว์ที่น่าสนใจ การ setting โลกที่มีเรื่องราวที่หลากหลาย รวมถึงเวทมนต์และความลับอีกมากมาย ที่ประสานกันอย่างลงตัว ประกบกันเป็นแซนด์วิชที่อร่อยในทุกคำที่เคี้ยวอย่างบรรจง ฉากแอคชั่น ที่แม้ไม่ได้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเหมือนภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องอื่นๆ แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เพราะภาพยนตร์ได้ส่งมวลสารทางอารมณ์ในจุดที่พีคที่สุด และเสียงดนตรีเข้ากับเพลงที่แสนทรงพลังจนเนื้อเต้น และเป็นบทเพลงที่แสนไพเราะเป็นอย่างยิ่ง Impact แบบสุดๆตลอดการรับชม ใน final scene สุดท้าย ที่มอบความตื่นเต้น จนทนรอเรื่องราวในภาคต่อไปไม่ไหวเลยทีเดียว นี่คือภาพยนตร์แฟนตาซี ที่ควรรับชมในโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้ อย่างไม่มีข้อโต้แย้ง หากผู้ชมชื่นชอบและคาดหวังใน musical เพราะไม่เพียงเพลงที่แสนไพเราะจับจิต แต่ภาพยนตร์ยังมอบหัวใจมาให้อีกด้วย ได้ยินเพลงตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องแน่นอน เชียร์เลย ดีงามมากๆ นักแสดงเล่นดี ฉากสวย การออกแบบเสื้อผ้าหน้าผมสิ่งก่อสร้างต่างๆ ยอดเยี่ยมมากๆ ดีเกินกว่าจะบรรยายจนหมด อยากให้ได้สัมผัสประสบการณ์ทั้งหมด ด้วยใจของทุกคนเอง เพราะอาจรู้สึกต่างกันก็ได้ รีวิว ระบบ zigma by ซี ทู พากย์ไทยร้องไทย เพลงไทยทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม คำร้องการเล่นคำคือรื่นหูสุดๆไพเราะมากๆ ด้านพากย์ไทยเองก็ทำได้ดีแบบสุดๆเลย เสมือนเป็นตัวละครพูดภาษาไทยได้เลยจริงๆ และการร้องเพลงขนลุกเวอร์ สัมผัสได้เลยว่าเป็นงานที่ทำกันอย่างเต็มที่ เสียงกลินดาก็น่ารักมากเช่นกัน แอบเสียดายที่ IMAX ในครั้งนี้ไม่มีเสียงพากย์ไทย แต่ว่าโดยส่วนตัวได้รับชมในระบบ zigma ระบบเสียงดีเลย แต่ก็ยังรู้สึกว่าเสียงใน IMAX น่าจะดีกว่านี้อีก แนะนำว่าดูระบบไหนก็ได้ ที่ลงเสียงดีๆหน่อยก็น่าจะโอเคแล้วสำหรับภาพยนตร์ wicked หากชอบอย่าลืมกดติดตามบนช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย และพบกันในคลิปถัดไป